สวัสดีจ้าทุกคนค่ะ สาวพิจิตรพามาเบิ่งป่ากระเทียมเด้อมื้อนี้จ้ะ ย่านตกเทรนด์ เดี๋ยวจิบ่มีหยังฝากพี่ฝากน้อง มาเบิ่งซื่อๆเด้อค่ะ มื้อนี้มาถ่ายให้เบิ่งว่า หลังจากที่เฮาไปเก็บมาตอนพู้นวางต้นเดือน แล้วก็ต้นเดือนที่แล้วหรือกลางเดือนที่แล้วนี่แหละค่ะ มันออก มันกำลังแตกดินขึ้นมา ตอนนี้มันกำลังเต็ม มันกำลังแตกอ่อนนะคะ แต่ก็ยังบ่ทันแก่ เดี๋ยวจิพาไปเบิ่งเลยค่ะ ว่ามันหลายบ่หลาย มันจิเป็นคล้ายๆกับตระกูลไอ้กระชายเด้อจ้ะ กระชายแล้วปลูกแล้ว ถ้ามันขึ้นแล้วมันบ่มีทางจิสูญพันธุ์หรือหายไปเด้อจ้ะ นี่ค่ะกระเทียมป่า แต่กลิ่นนี่แรงมาก วันนี้สาวพิจิตรบ่เก็บเด้อจ้ะ กะจิมาถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าเก็บไปก็บ่เฮ็ดอีหยังเด้อจ้ะ นี่เด้อ ย่างพาป่ากระเทียม ข้างหลังสาวพิจิตรนี่ มีแต่กระเทียมป่านะคะ เห็นไหม เห็นบ่ ยืนงงบนดากระเทียม ยืนงงบนป่ากระเทียม เห็นบ่คะทุกคนค่ะ สาวพิจิตรกะเอาป่ากระเทียม กับวิวสวยๆ มาฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะ เห็นบ่ ทุกคนค่ะ ก็เยอะแยะแปะล้วงนะคะ หลายกันหลายแต่เป็นปกตินะคะ ขึ้นอยู่บ่อนเก่านี่แหละค่ะ ก็มาอยู่เบิ่งบ่อนเก่ามันก็สิหลาย หลายขึ้นหลายเด้อจ้ะ เต็มไปหมดนะคะ เป็นป่าเป็นดงพี่น้อง มันขึ้นแล้วมันก็จะขึ้นอีก คือจั่งพวกกระชายบ้านเฮานี่แหละค่ะ เป็นคล้ายๆกับพันธุ์หอมป่า นี่เด้อค่ะ กลิ่นมันกะ โอ้ กะฮู้ๆกันเด้อค่ะ ถ้าไปลวกจิ้มพริกนี่แซ่บๆเด้อพี่น้องจ๋า ถ้าเป็นบ้านเฮาก็จะเอาไปคั้นส้ม ไปคั้นส้มเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ก็กำลังแตกกำลังงามเห็นบ่ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เอาไปคั้นส้มเนาะ คนกินก็กินได้จ้ะ แต่สาวพิจิตรนี่ เก็บไปเทื่อเดียวก็บ่กิน บ่ฮู้จักจะไปเฮ็ดหยังกินนะจ้ะทุกคน นี่ค่ะ ก็กำลังแตก นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ ก็กำลังแตกเลยจ้ะ แตกเยอะ เขียวชอุ่มไปหมดนะคะ นี่ เห็นบ่ นี่ค่ะ ก็เขียวล้านหูล้านตาพี่น้องเอ้ย กลิ่นก็แฮงๆเด้อจ้ะ ป่ากระเทียมล้วนๆทุกคนเอ้ย เห็นบ่ นี่เด้อจ้ะ เมืองนอกเมืองนากะบ่อืดคันคนจิกินเด้อจ้ะ แค่นั้น เห็นบ่ ก็แตกเต็มไปหมดเลยจ้ะ สาวพิจิตรกะบ่เก็บ เนี่ยมาเคลียร์ให้เบิ่งคือเก่า เต็มไปหมดนะคะ กำลังแตกขึ้น เห็นไหมทุกคน นี่จ้ะ แต่กลิ่นแฮงๆเด้อทุกคนค่ะ กลิ่นแรงมากเลย เห็นบ่ ก็เยอะ ถ้าหาจะมาเก็บไปกินกะ นี่เลยเด้อจ้ะ แต่วันนี้ไม่เก็บพี่น้องจ๋า มาย่างออกกำลังกาย ก็เอาไปให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่จ้ะ เยอะ เวลาเก็บกะขับรถมาคราวเดียว คันจิใส่ได้อจ้ะทุกคน ขับรถมาคราวเดียวเห็นบ่ ก็หลาย เป็นป่าเป็นดง นี่ ป่าทั้งนั้น ป่ากระเทียมทั้งนั้น เห็นบ่พี่น้องจ้ะ ป่ากระเทียมทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าดอกมันแล้วมันออกมันจะขาว เดี๋ยวดอกมันออกแล้วก็จะมาเก็บไปกินอยู่ รอดอกมันออกก่อนพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ สาวพิจิตรกะจิย่างผ่านมันไปเลยเนาะ เห็นบ่ ทุกคนค่ะ เยอะ เยอะมากนะคะ เยอะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับพวกกระชายเฮานี่แหละค่ะ นี่ บ่ต้องย่านสูญพันธุ์ ย่างป่า ป่ามันโลดเด้อจ้ะ นี่ค่ะ โอ้ นี่ เห็นบ่ทุกคนค่ะ นี่นะคะ ต้นมัน แต่ละต้น แต่ละใบ งามเหมือนเดิม อลังการงานสร้าง ไปทุกคนค่ะ กะจิพาย่างพาป่ากระเทียม กระเทียมป่า กลิ่นมันกะโสภาอาดูรเหมือนกันนะคะ แบบประเภทขี้มูกไหลไข้ย้อยเลยจ้ะ นี่นะจ๊ะ โอ้ เห็นบ่ เห็นเต็มป่าเต็มดงหมด บ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ย ฝรั่งเวลาเขาจิมาเก็บไป เขาก็จิเก็บไปกำมือหนึ่ง เหม็นคับบ้านคับเมืองละทุกคนค่ะ เห็นบ่ พู้นพ่อใหญ่กะย่างไปพู้นละ ไป เฮาย่างไปหาพ่อใหญ่กัน ไปทางทะเลพู้น เดี๋ยวจะไปเบิ่ง พาไปเบิ่งวิวเด้อจ้ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เบิ่งมาจนฮอดตรงนี้ แล้วก็สาวพิจิตรก็ขอขอบคุณเยอะๆ มากๆ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย
80 år gammel.
80 år gammel kun?
80.
80.
45.